ท่านแน่แล้วกลับมากันอีกแล้วครับกับเกม Minecraft เอาชีวิตรอดใน หนึ่งจุดยี่สิบ ของเรา และในวันนี้ครับต่อจากคลิปที่แล้วเลยครับผมได้ไปหา Ender Pearl มาเพิ่มครับใช้เวลาประมาณชั่วโมงกว่าๆถึงจะได้มา สิบหก อันแบบนี้ครับ ใช่ ใช้เวลาประมาณชั่วโมงหนึ่งครับ กว่าจะหาได้แล้วก็จะไปตามล่าหา ตู Ender ครับอืม ถามว่า เราจะไปกันเลยไหมใช่ครับเราไปกันเลย ด้านนู้น อย่าบอกนะว่าแตกแม่งเอ้ย ไปแล้วครับทางนี้ครับวิ่งยาวๆครับ เราจะไปกันโดยการเดินนะเพราะว่าเราบินไม่ได้เพราะเรายังไม่มีปีกไง ใช่แล้วเราเอา obsidian กับไฟแช็กมาด้วยครับเพื่อที่จะทำประตู Nether กลับ เฮ้ย ยังไม่ได้จำพิกัด โอเคถ่ายรูปไว้เลยวิ่งไปครับวิ่งไปเลยถ้าคลิปเนี่ยกระตุกหน่อยก็ต้องขออภัยด้วยครับว่ามันโหลด map นะว่า CPU มันไม่ไหวนะครับสำหรับโหลด map ไปด้วยก็อัดคลิปไปด้วยนะแต่ว่าผมใช้การ์ดจอถ่ายนะเว้ยคิดว่าเราควรโยนได้ยังฮะ โยนไปเลยโอเคตกไปด้านหน้าฮะ อย่าแตกนะ ปิ้งโอเค ว่านะน่าจะเดินไกลประมาณหนึ่งเลยแหละครับอืม ก็เนี่ยเริ่มมีสัญญาณการกระตุกแล้วครับ ขออภัยพี่น้องที่ดูอยู่ด้วยนะฮะ เฮ้ยติดไปเดี๋ยว จริงๆอ่ะตอนเล่นอ่ะไม่กระตุกนะครับแต่ว่าคลิปกระตุกนะอันนี้ผมดูจอที่ผมถ่ายอยู่ด้วยนะ หมดเลยรู้ว่ากระตุกไม่กระตุกนะครับ อย่าบอกนะว่าออกเรือ ใช่หรือไม่ใช่ drop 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 โอ้แตก ตัดไม้เยอะ มาฮะ craft เรือครับเราไม่ได้เตรียมโต๊ะ craft มาด้วยนะ ตัดแล้วก็ปลูก นะครับทางนี้นะ มาแป๊บ อ๋อนี่ไปปลูกด้วยเนี่ยว่าจะเอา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 ติดติด เฮ้ยลงมา สวัสดี เลย ทางนี้ไหมใช่ ผมเชื่อว่านะอยู่กลางทะเล อีกแล้ว เอ้ยทางนี้ดีนะเหมาะสำหรับการมาหาไข่ sniffer เลยแต่ผมไม่ได้เอาไม้ปัดมาเลย นั่งเรืออย่างนี้จริงๆใช่ไหม ไปครับไปไปปึ๊บปึ๊บอันนั้นคือ gravel เหรอคือไม่เหมือน gravel เลย เรือ นึงนะ เดี๋ยวจะเลิก ดับไหม ดับดับ แม่งเอ้ยลงน้ำไหมเนี่ย ไม่ลงไม่ลงลงตัวเราพอดีฮะ ไปทางไหนแล้วเนี่ยลืมเลย เดี๋ยวปะทางนี้ทางนี้ทางนี้ โอ้แตกไม่น่าอยู่เลยกู โอเคจับเรือไว้นี่กันครับเราจะลงไปสำรวจด้านล่าง มันเป็นซากเรือใช่ไหม กล่องครับ กระดาษ ซุปเห็ด นี่ก็กล่องครับ กระดาษเปล่าแล้วก็ แมป โอเคดีนะเรามีไอ้ว่ายน้ำเร็วกับ มองใต้น้ำหายใจใต้น้ำอ่ะ ไม่งั้นเราตายเลยฮะ เดี๋ยวเราเดินเรือไปเรื่อยๆครับไปเลย ผมจะปิ้งโอเค อันนี้คือแมปของ สมบัติ เดี๋ยวเราค่อยไปตามล่าหาสมบัติที่หลังครับ อืมปลา น้ำใสเหรอ ใช่ไหมถ้าเปิด shader นี่อาจจะกระตุกประมาณนึงเลยนะครับผมก็เลยเลือกที่จะไม่เปิดนะครับอืมเราจะเอาอะไรไปฆ่ามังกรเดี๋ยวระหว่างหน้าไม้กับธนู แต่เรามีหน้าไม้นะเรา ฆ่าไอตัวพิกกินได้ ไม่รู้อุ้ยป่าไม้ dark oak ป่าใหญ่ด้วย อืม dark oak ครับ เอาปลาไปเลย อุ้ยทางนี้ อืมป่าใหญ่นะ ไม้น่าเอาไปสร้างบ้านครับเดี๋ยวเราตัดสักต้นหนึ่งเอาต้นอ่อนแล้วเราก็จะ กลับบ้าน กลับบ้านไม่ได้ดิเอาไปปลูกที่บ้าน ต้นนี้แหละเออ เสียงดังเลย โอเคเดินไม้เบิร์ดมาไงวะ ปาไปครับปึ๊บทางนี้ แมปโอเค ข้างหน้าคืออะไรอ่ะ อุ้ย การเดียน ด้านล่างนี้ครับอยู่ด้านล่างนี้ อยู่ด้านล่างตรงนี้เลย ประเด็นคือ Eye of Ender กูอยู่ไหนอยู่ด้านล่างนี้ครับแล้วก็มี guardian ข้างหน้าด้วยปราสาท guardian เฮ้ยดีมากเลยอ่ะโอเคลงตรงนี้ฮะปิดก่อน โอเคอาจจะมืดหน่อยนะเดี๋ยวผมเพิ่มแสงให้นะ เราไม่ได้เอาท็อตมาเลยเราไม่เจอถ่านแล้ว ลึกจังวะไม่รู้ว่าถึงยังเนี่ย มันต้องอยู่ประมาณนี้แหละ เฮ้ยคุณดูทำไมมันลึกจังวะ ขุดตั้งนานแล้วยังไม่ถึงเลย เฮ้ยถึงแล้ว เอ๊ะ achievement มา ไม่มีท็อตฮะไม่ได้เอาท็อตมาฮะ redstone อืม อาจจะมืดนิดนึงนะฮะไม่นิดแหละไม่ได้เอาถ่านมาเดี๋ยวเดี๋ยวคอยตามล่าหาถ่านก่อนเอาท็อตอันนึงเดี๋ยวอันนี้มีท็อตให้ใช่ไหมล่ะอันเดียวก็เอาเปิด shader ก่อนฮะไม่งั้นมันมองไม่เห็นโอเคมีความสว่างขึ้นมาแล้วฮะขออนุญาตตามล่าหาถ่านก่อนอันนี้ redstone นะอันนี้ขุดหาถ่าน หรือว่าไม่ต้องหาก็ถ่านก็ได้อะ เดินเดินหาไปเถอะ ซอมบี้อะ ไม่จำเป็นนะฮะถ่านเทินอะไร เราถือท็อตอันเดียวเราก็ซ่าได้ครับครั้งนี้เราจะไม่ใส่ซาว ที่มันแบบซาวผีน่ากลัวน่ากลัวนะ อาจจะดูหน่วงๆนะครับนิดหน่อยโอ๊ยตกใจเนี่ย อ้าว เจอแล้ว เจอง่ายจัง ตั้งแคมป์เลย ตั้งแคมป์เลยกู ตั้งแคมป์เลย ถามว่า อี พี นี้เราจะไปเลยไหม ใช่ครับ เรายังไม่ไป ถ่ายพิกัดไว้กัน Spider-Man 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 อือหือ อือหือ โอ้ย เราไม่ได้สู้กับซอมบี้นานแล้ว ไม่มีอะไรครับตรงนี้ อืม กล่องกล่อง ทอง เอามา ลง แป๊บ อุ้ย สมุด ห้องสมุด หากล่องก่อนครับ เราจะเอาใยแมงมุมไปทำธนูนะฮะ ไป enchant ธนู enchant ใส่หนังสือ ไปแลก เอ็น พี ซี power นี่ไงได้ละ Infinity บ้านเรา Infinity บ้านเรามีเยอะแยะแล้ว ในกล่องอีกอันอยู่ทางนู้นเหรอ โอเค เฮ้ย นี่ตัวอัปเกรด หรือเปล่าวะ มันจะใช่ครับ เก็บกลับมาก่อน เราไปสำรวจทางอื่นกันต่อครับ ทางนี้เจอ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 อุ้ย เฮ้ย หายาก เอ้า ไม่ drop มึง มึงอ่านลาด โอ้จะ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  อันนี้เหมืองแห่ง skeleton ไหมเนี่ย ไป ตายไป ธนูเต็มตัวเลย จะเอไม่มีอะไรครับ จำทางไม่ได้ว่าดูทางไหนวะ นี่ใช่ไหมขวานี่ใช่ไหมอ่า โอเค นะครับผมสำหรับคลิปนี้ครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อน เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ เดี๋ยวผมทำประตู Nether ก่อนนะฮะ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย คลิปหน้าเราไปฆ่ามังกรกัน